ลือหนัก ลิซ่า blackpink นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปฉลองวันเกิดกับเฟเดริก อาร์โน และมีข่าวแว่วมาว่ามีสมาชิก สอง ใน สี่ คนได้เซ็นสัญญากับทาง วาย จี แล้ว วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สื่อปารีสรายงานว่า ลิซ่า blackpink นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปปารีสเพื่อฉลองวันเกิดของเฟเดริก อาร์โน ตั้งแต่ช่วงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยลิซ่ากับเฟเดริกนั่งเครื่องบินกลับมาปารีสด้วยกัน ตั้งแต่ช่วงวันเกิดของเฟเดริก เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หลังมีคนเห็นลิซ่าที่ร้านซีลินที่ปารีสในช่วงนั้น โดยลิซ่าใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่ปารีสเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ ลิซ่า blackpink และเฟเดริก อาร์โน ทายาทตระกูล แอล วี เอช เอ็ม เป็น ซี อี โอ ของ แท็ก ฮอยเออร์ และเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดเป็นอันดับสองของโลก จากการจัดอันดับโดย Forbes ในปีนี้ มีข่าวลือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ หลังจากมีภาพที่เผยให้เห็นว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่ทางด้านของ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าก็ยังไม่ยืนยันข่าวนี้ ในขณะที่สื่อเกาหลีรายงานว่า มีสมาชิก สอง ใน สี่ คนของ blackpink ได้ต่อสัญญาแล้ว วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวมุนฮา อิลโบ ของประเทศเกาหลีใต้ รายงานถึงการต่อสัญญากับสี่สาว blackpink ที่แฟนๆทั่วทั้งโลกต่างรอคอยผลสรุปว่าสุดท้ายแล้วทั้ง สี่ คน จะยังมีการต่อสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment หรือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเป็นอิสระ โดยมีรายงานว่าสี่สาว blackpink จะคงดำเนินกิจกรรมกลุ่มต่อไป ซึ่งจะยังคงโปรโมทร่วมกันในฐานะกลุ่ม ภายใต้ต้นสังกัด วาย จี แต่สมาชิกบางคนจะไม่ต่อสัญญาพิเศษกับทางค่าย วาย จี Entertainment โดยในอนาคตสมาชิกทั้ง สี่ คนได้แก่ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า วางแผนที่จะทำกิจกรรมเดี่ยว และมารวมตัวกันเพื่อกิจกรรมของ blackpink เท่านั้น ซึ่งมีข่าวแว่วมาว่ามีสมาชิก สอง คนได้เซ็นสัญญากับ วาย จี แล้ว โดยตกลงที่จะดำเนินกิจกรรมของ blackpink ต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวจากค่าย วาย จี ชี้แจงว่า ไม่มีอะไรยืนยัน และเรากำลังหารืออยู่เพื่อต่อสัญญากับ blackpink